เคผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยอยู่เกมอะไรไม่รู้ลืมชื่อเนาะซึ่ง เป็นเกมที่พี่อยากอัดมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้อัดสักที เพราะแบบ เล่น Minecraft อย่างเงี้ยติด Minecraft อะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นแนวแบบต่อสู้เนาะอะไรประมาณเนี้ยแนวเนื้อเรื่องต่อสู้อ่ะ ใช่จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งพี่ก็เล่นได้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละเล่นตั้งแต่ ปี 2022 อ่ะ จริงๆมันมานานแล้วแหละไอเกมเนี้ย แต่เพิ่งมาเล่นอย่างเงี้ยก็มันอาจจะสนุกแล้วมั้ง ตอนนั้นพี่ก็ฝึกเล่นอยู่ไงแล้วเล่นไปเล่นมามันไง เลยติดแล้วดูเวลคือเวลก็เล่นได้มาสักพักแล้วก็เวล51แล้วล่ะก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะซึ่งเพชรเนี่ยหาง่ายอยู่แล้วเนาะไอเพชรอันเนี้ย ใช้เป็นเอาไว้สุ่มไอ้นี่เฉยๆเนี่ยเอาไว้สุ่มไอเนี่ย ไอพวกเนี้ย ตัวละครมันก็มีเยอะนะรู้สึกว่าจะอัปเดตมาใหม่ด้วยแหละ 2-3 ตัวละครนี่แหละ ใช่ ไอพวกนี้จะเป็นใช่ตัวละครทุกคนพวกนี้จะเป็น กราดเนาะเอาไว้อัพตัวละครได้ ใส่ตัวละครนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นแบบพิเศษ ส่วนนี้ก็คือพิเศษ <laughs> จะได้ตัวระดับ SS ซึ่ง ตัวละครพี่ก็มีแค่นี้ มี SS อยู่2ตัวสีเหลือม่วงหมดเลย เพราะตัวละครมันออกยากมากอะ ระดับม่วงคือพี่ได้ไอเนี่ยคนเนี้ย ชื่อตัวอะไรวะ คนเนี้ยแหละ พี่ได้มา 3-4 รอบอะคือมันไม่ได้ออกง่ายนะเว้ยตัวเนี้ย คือมันไม่ได้ออกแบบมันนึกๆก็อยากออกอะคือมันออกยากนะทุกคนเนี่ย ดูนะมันจะอยู่ในสุ่มกล่องสุ่มเนี้ย กล่องสุ่มธรรมดาเนี่ย ซึ่งเลทออกเลทออกมัน 0.5 สุ่ม4ครั้งปุ๊บกูได้เลย1ตัว ก็มันดีแหละเจ๊อะพี่เรียกว่าเจ๊ <laughs> คือแบบน้องเป็นโลลิเนาะก็น่ารักดี ซึ่งไอเนี้ยคือมันแจกของฟรีเยอะมากเนาะทุกคน คือเข้ามาทุกคนได้รับเงินแบบเป็นแสนเป็นล้านแล้วอะ แต่ก็หมดอยู่ดีนะเอาไปอัพตัวละครอะไรประมาณนั้นอะ นี่พี่อัพได้ประมาณ50 11แล้วเนาะ ซึ่งมันก็มีตัวที่ตีแรงสุดก็จะเป็นนี่เนาะ โลลิมีเขา ซึ่งมีชุดด้วยนะทุกคนถ้าใครยังไม่รู้อันนี้ก็จะเป็นอัพดาวซึ่ง พี่เทียมาครั้งแรกเนี่ยจะเป็นแค่3ดาว ใช่ไหม3ดาวหรือ2ดาววะเฮียลืม ดูแป๊บ จะเป็น3ดาวเนาะสามารถอัพดาวได้ซึ่งอัพดาวเนี่ยมันต้องใช้เงินมากเลยทุกคนนะใช้เงินเยอะโคตรอะ แล้วก็ชิ้นส่วนนี้ก็คือการได้ซับนั่นเองเนาะซึ่งมันก็แบบ ไม่มีมันก็โอกาสได้ยากแหละในการอัพดาวเนี่ยซึ่งการอัพดาวมันก็ จะเพิ่มพลังโคตรจะเยอะเลยเนาะจะเพิ่ม skill เนี่ยแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะพวกเนี้ย พี่ก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ส่วนมันมีชุดด้วยนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นอัพชุดแบบน้องใส่อยู่อะไรประมาณนั้นนะ ก็อัพได้เลือกอัพได้คือจะอัพทั้งหมดก็ได้เนาะ อะไรประมาณนี้นะทุกคน ส่วนนี้ก็ที่บอกไปก็คือการ์ดนั่นแหละการ์ดที่พี่บอกที่มันเป็นสีทองทองอ่ะ ส่วนการ์ดที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นระดับ6ดาวนั่นเอง ใช่วะ6ดาวไอตัวเนี้ย ก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะตัวนี้ เพราะมันสุ่มออกถือว่าแบบก็ยากอยู่แหละ อันนี้นะพี่มีประมาณกี่ตัววะเฮีย2ตัวปะ ระดับสีทองอะ สีทอง1ตัว3ตัวซึ่ง ทั้งหมดที่พี่มามีแค่3ตัวซึ่งมันออกโคตรจะยาก ก็สำหรับใครที่อยากอัพซึ่งพี่ไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่เลยคนเนี้ยเพราะมันแบบ คือดูดาวดิมันแค่3เองตัวนี้ก็อัพไปแล้วด้วยก็ อัพไปแล้วก็คืออัพไปแล้วอะถ้าตันก็คือโหดแล้วอะ แต่ถ้าเรามี5ดาวมาใส่ตรงเนี้ยก็จะเป็นดีมากเลยเนาะ ซึ่งทุกคนสามารถคือมันจะแบบเป็นสายๆเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบดอกไม้อันนี้จะเป็นใบไม้น้ำแข็งแล้วก็ใบไม้อะไรไม่รู้ สีเขียว ส่วนของฟรีเนี่ยจะมีแจกแน่นอนครับทุกวันเลยอะ นี่ก็คือสำหรับใครที่โหลดมาเนี่ยก็ จะได้รับนี้ทุกวันเลยครบ1อาทิตย์ก็7วันนั่นแหละ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะล็อกอินก็คือแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้เนาะทุกคน ก็จะอยู่ถึงไม่รู้กี่วันนะเหมือนกันน่าจะ7วันเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็จะมีนี่ด้วยเนาะเขาเรียกว่าอะไรกรอบรูปซึ่งกรอบรูปในเกมนี้คือว่าแบบ แรอยู่เหมือนกันนะทุกคนเพราะกรอบรูปมันมีเยอะก็จริงนะ เยอะก็จริงแต่หายากมากแต่อันนี้หาง่ายไงเริ่มเกมมาก็ได้แล้วอะ ซึ่งพี่อยากได้ก็น่าจะเป็น มันมีเยอะอะอันนี้คือวันน่าจะเป็นวันจุดจีเนาะ ส่วนนี้ก็เท่เหมือนกันเนาะจะมีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์จะเป็นระดับ สีลาวทอง น่าจะดีอยู่ คือมันเท่ใครมีคือเท่เลย ส่วนมันก็หายากเหมือนกันเดี๋ยวพี่สุ่มมาให้ดูแล้วกันเนาะถึงเพชรจะน้อยแต่ อยากสุ่มเราจะสุ่มแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ คือมันเป็นของดีไงมันอาจจะแบบ อาจจะของดีเนาะวิธีการดูว่าไหนได้ของดีๆเนี่ยก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคน ไม่ใช่ดูตรงเส้นนะดูตรงการ์ดอะดูตรงการ์ดอะถ้าขอบไอ้ตรงเนี้ยเป็นทองก็ คือทองโอ้โหแม่งเอ้ยเกลือ คือตัวนี้พี่มีแล้วนะทุกคน เป็นตัวแรกที่แบบได้เลยอะตัวเนี้ยจำได้เลย เป็นตัวแรกที่ได้ก็ประมาณนี้อะเนาะทุกคนไม่ยากเท่าไหร่ เอาเดี๋ยวไปเล่นเนื้อเรื่องให้ดูเลยแล้วกัน แล้วเรื่องพี่มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ซึ่งตัวนี้มันจะยากสุดไง คือยังไม่ได้ทำเลยอันนี้เป็นโหมด easy ปานกลางแล้วก็ยากสุด ซึ่งยากสุดก็เพียงติดด่านแค่นี้อยู่เลยซึ่งมันแบบ คือมันยากอะเนาะ มันเป็นตัวใหญ่อะใครจะไปสู้ได้มันก็สู้ได้แหละแต่ เราต้องใช้น้องคนนี้นะในการสู้ โอ้ยเน็ต ต้องใช้น้องคนนี้ในการสู้ น้องคนนี้ก็จะได้รับมาไม่ได้ฟรีนะทุกคนน้องคนนี้ก็สุ่มเอา ใครเล่นแรกอาจจะแบบดวงดีได้น้องมาเลยซึ่งน้องก็ตีแรงนะ คือเหมาะกับการใช้ช่วงแรกๆมากอะ ส่วนเดียวพี่อัพแล้วมันก็แบบแต่ประมาณ 30,000 300,000 30,000นั่นแหละ ก็อัพไปเรื่อยๆเนาะก็จะมี skill พลังในการอัพด่านไปด้วยพี่ขอเล่นหมด easy แล้วกันเอาด่านที่พี่ไม่ค่อยผ่าน ด่านไหนดีวะเฮียเอ้ยมัน <laughs> ก็มีแต่ดาวไม่ด่านนี้แล้วกันไม่เอาอ่ะมันง่ายเกิน เอาด่านนี้แล้วกันเนาะแค่2 ดาวเอง คือมันก็ยากอยู่อ่ะไม่เอาละ <laughs> เรียกมาเอาด่านนี้เลยกัน ซึ่งค่าพลังก็จะอยู่ตรงนี้เนาะซึ่ง ค่าพลังที่เกินไอเนี่ยก็คือจะเป็นสีเขียวนั่นเอง ซึ่งพี่จะใช้สับตัวหลักนี้เนาะซึ่งอันนี้ พี่เอาไปอัพเฉยๆเนาะเอาไปอัพเพราะมันตีแรงไง ส่วนสำหรับใครที่แบบไม่ถึงหรือเป็นรอสีแดงเนี่ยก็สู้ได้นะทุกคนมันไม่ได้อะไรมากอะนะคือสามารถสู้ได้เลยเนี่ย กดเข้าไปสู้ได้เลยเนาะก็จะมีเนื้อเรื่องซึ่งใครอยากอ่านก็อ่านซึ่งพี่ไม่อ่านอะขี้เกียจ ซึ่งนี้ก็จะเป็นคู่ต่อสู้เนาะ คือก็จะเป็นบอสแต่ละด่านแต่ละด่าน จะพี่สู้ให้ดูแล้วกันเนาะ ซึ่งพี่บอกเลยว่ายิ่งโหดยิ่งตีแรงอะ ดูเลือดดีโหไม่ไหลเป็นน้ำเลย เอาจริงทางที่ดีคือเราต้องสู้แบบค่อยๆสู้เนาะไม่ได้รีบร้อนสู้ไปก็ได้ หรืออย่ารีบร้อนสู้นั่นแหละถ้าเจอคนโหดๆอ่ะ ก็แนะนำให้แบบให้มันแนะนำอ่ะสมมติอ่ะค้อนกระดาษอะไรประมาณนั้นอ่ะ จะใช้กระดาษสู้ค้อนก็ได้กรรไกรสู้ค้อนก็ได้นะ ถ้าใครมี damage แรงๆอ่ะก็ช่างมันเถอะ ตี damage แรง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนักเรียนนะทุกคนเป็นก็ skin ก็หายากอยู่เหมือนกันนะระดับ10ม่วง ก็ไม่ได้ออกง่ายๆนะทุกคน โอ้ย ไม่เวตีแรงโคตร ใครไม่หลบในด้านนี่คือแบบตายได้เลยนะทุกคน โอ้ยตีว่าว มาดี <laughs> โอ้ยไม่เกือบเอ้ยนิดเดียวเอง โทษทีว่า ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีท่าไม้ตายของแต่ละคนด้วยนะทุกคน ใช่ถือว่าแบบ มันก็แบบมีทุกตัวแหละนะ มันมีตัวไหนที่มันไม่มีหรอก โอ้ยเกือบโอ้ยไม่โอ้ยหลบทันนะหลบทันนะ นี่จะเป็น skill ของดองซึ่งแน่นอนครับว่า ทุกคนได้มาอยู่แล้วตัวเนี้ยเริ่มแรกก็ได้แล้วอะ ใช่ตัวนี้เขาแจกเนาะตอนเริ่มเกม <laughs> เลือดสู้ตั้งนานได้แค่นี้เอง2 นาทีเองนะนานตรงไหนวะ ปั๊ม แต่ก็แรงไม่แรงเท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือเราเสียดาวไปแล้วเนาะ เลือดลดเกิน15นั่นแหละเลยก็เสียดาวก็ แต่พี่จะพามาดูอันติของตัว ผู้คนนี้กันทุกคนก็จะเป็นกระทะรูปแมวเนาะซึ่งก็ตีแรงอะดูดิ 7,000 อะ ดูเลือดหลอดเลือดโคตรเยอะ แล้วก็จะมาดูของคนนี้กันบ้างนะทุกคน โอ้ยเกือบแม่งเอ้ย ก็ที่เขียนแบบเมื่อกี้คือแบบบองปึกก็คือเกราะป้องกันของ ศัตรูมันแตกเนาะซึ่งจะเป็นเฉพาะบอสเท่านั้น ใช่บอสก็จะมีนะเกราะป้องกันแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแหละตอนนี้เราก็ใส่ไม่ยั้งเลยนะทุกคน ใส่แม่งไปเลยอะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นตอนนี้พี่กำลังเก็บ skill พลังอยู่นะทุกคน พลังของ ulti ulti อะไรจะเรียกว่า ulti หรือถ้าไม่ตายก็แล้วแต่เพราะมันโหดมาก ซึ่งถ้าใครเจอคนนี้ก็หลบดีๆแหละทุกคน skill เมื่อกี้มันจะเป็น skill แบบ ตีคู่ต่อสู้ระยะประชิดไง อันนี้พี่จะใช้ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ พี่บอกเลยว่าโคตรแรงอ่ะอันเนี้ย ปึ้ม แต่ก็เกือบตายอยู่เหมือนกันนะ ลดไปรอบหนึ่งเรามาดูของเจกันบ้างทุกคนเจโรลิ พี่ชอบเรียกเจโรลิเนาะเพราะมันแบบชินปากไง เรียกตักดาและเจโรลิซึ่งเจในนี้ก็จะอึดสุดนะ ในตีซึ่งพี่อัพมาแบบ อัพเจโคตรโคตรอัพอะไม่รู้จะอัพไงแล้วอะ อัพแล้วอัพอีกซึ่ง skill เจเนี่ยก็อันกลางจะเป็นแบบ หมุนๆซึ่งก็จะเพิ่ม damage แล้วก็ stun ด้วย ก็ถ้าใครแบบคือใครแบบสู้ไม่ไหวจริงๆก็ถอยมาก็ได้นะทุกคน คือไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน ส่วนหลบก็แบบ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบตาย ตีไปเลยนะทุกคนถ้าแบบปลด skill นี้แล้วอ่ะ เอ้ย skill ที่3จะ skill ที่แบบ ulti ใช้ได้แล้ว ใช้เลยแล้วกันเนาะ ulti จะเป็นปลานั่นเอง ปลาปิรันย่าเนาะยังไงแล้วก็แพ้อยู่แล้วแหละ เจ๊น่าจะตายยังวะเรียบร้อยเอ้ยจะไม่ตายนี่หว่าเจ๊ ก็มันก็ยากอยู่แหละเนาะตอนนี้คือ5นาทีแล้วยังไม่ชนะเลย โอ้ใจเย็นใจเรียบร้อยแพ้ไอ้เหี้ย เหลือเจ๊คนเดียวแล้ว เหลือเจ๊กับน้องทรงผมนักเรียน ใครสู้ไม่ดีก็ตายได้นะทุกคนเนี่ย อย่า skill นี่แล้วไม่นะ คือโอ้ย <laughs> โดนด้วย โคตรจิก ก็ประมาณนี้นะครับผมแพ้ เดี๋ยวไปดูด่านง่ายๆเลยกันเนาะ อันนี้คือระดับ easy นะทุกคน ง่ายๆใช่ไหม อันนี้แล้วกันเนาะด่านที่9โอเคเดี๋ยว <laughs> ช่างมันแล้วกันเนาะ ถือว่าเราไม่เห็นอะไรซึ่งก็สามารถมาปั๊มอันนี้ได้เนาะไม่ใช่มาปั๊มเก็บเลเวลได้ซึ่งก็ต้องแลกกับ ไอ้หลอดพลังงานเนาะเดี๋ยวพี่บอกที่หลังว่าหลอดพลังงานคืออะไร มันก็เก็บค่าพลังได้เยอะ โอ้เดี๋ยว ก็ใครอยากมาแบบฟันเล่นก็ได้เนาะแล้วแต่ ก็จะเปลืองพลังนิดหนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วงว่าพลังงานเขาแจกเยอะอยู่แล้วอะ แจกเป็นพันอะเข้ามาทีหนึ่งอะ <laughs> ซึ่งเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นค้อนใช่ไหมทุกคนสามารถใช้สายเดียวสู้กันได้ซึ่ง คือมันก็แบบเหมือนนะเท่ากันนั่นแหละ damage ก็เท่ากัน แต่ถ้าเราใช้กระดาษสู้เนี่ย damage มันจะแรงกว่า ซึ่งก็พี่ขอแนะนำให้ใช้แบบตรงข้ามสู้เลยกันเนาะ ค้อนกระดาษกรรไกร กรรไกรกับพี่อะไรวะลืมแล้ว กรรไกรกับไอ้นั่นแหละที่มันแพ้อ่ะ กรรไกรกับค้อนอะไรประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้แหละซึ่งอาที่ที่เปรียบที่สุดก็น่าจะเป็นกระดาษแล้วเนาะ กระดาษแพ้เยอะสุดแล้วมั้ง เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเนาะแบบ100 100 100อ่ะถ้าเป็นปกติก็จะเพิ่มแค่25ก็จะเพิ่มปกตินั่นแหละอะไรประมาณนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นกล่องเนาะ ถ้าเราเก็บดาวครบเนี่ยเราก็จะได้กล่องพวกนี้ซึ่งอันนี้ก็จะแจกนี้ด้วยเนาะ เป็นตัวสุ่มนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นแจกอันนี้ก็คือเอาไปอัพ นั่นแหละเลเวลเนาะก็มันไม่เหมือนกันหรอกแต่ละด่าน พลังงานคือตรงนี้เลยเนาะ นี่เนาะก็จะ50เพชรได้50อัน ไม่ใช่ว่า50เพชรได้100ก็จะมีตามโปรโมชั่นนั่นแหละโปรโมชั่นของมันส่วนวิธีอัพเนี่ยก็คือ นี่เนาะก็จะใช้อันนี้ก็ได้หรือใช้เรื่องนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่ ใช้ก็เหมือนกันนั่นแหละก็กดอัพนี้ไปได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็ตันแล้วทุกคนตอนนี้ก็ตันเกือบหมดแล้วเหลือแค่น้องคนนี้ น้องคนนี้รู้สึกว่าจะมีแค่น้องคนเดียวเนาะที่แบบ skill พลังเยอะสุดงั้นก็อัพไปเลยแล้วกันเนาะ ก็กดเนี่ยเอาไปอัพเลยเนาะมันได้น้อยแต่ก็อัพได้อะ อันนี้ก็ 70,000 แล้วโอ้เยอะมากๆเลย ใช้ได้ใช้ได้ก็สามารถเก็บได้แล้วเนี่ย ก็จะมีเวลาบอกเลยนะอันนี้ก็ 11 โมงถึง บ่าย 1อันนี้ก็4 โมงถึง6 โมง อันนี้ก็2 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนาะก็มาเก็บกันได้ แค่เก็บไม่ทันก็จะ20เพชรในการเก็บเนาะก็จะได้ประมาณ50อัน จะได้ว่าเขาก็คิดจะเติมเกมนี้ก็ขอไม่แนะนำให้เติมแล้วกันเนาะ เพราะมันแบบมันไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าเนี่ย180ใบมันกี่บาท มาดูนะ เนี่ยเห็นไหม35 บาท 35 บาทได้แค่6อันอะ ซึ่งมันมีเติมสิขั้นสูงด้วยนะก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่พี่ขอเรียกว่าสิขั้นสูงแล้วกันไม่ใช่กดผิด ก็จะเรียกสิขั้นสูงแล้วกันนะวันเนี้ย มันมีสิขั้นสูงด้วยทุกคนซึ่งสิขั้นสูงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อ้าวเน็ต ก็ทุกคนก็เมื่อกี้ไปรีดิตมาเนาะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ซึ่งสำหรับใครที่มีไอพวกแบบเนี้ยเยอะๆหรือ ไอแบบเนี้ยเยอะๆซึ่งมันก็ได้มาจาก ต่างๆเนาะภารกิจด่านต่างๆอะไรประมาณนี้ ก็ไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่เอ้ยจิมแดง อันนี้ก็ได้มาจากอันไหนวะอย่าลืมละ หุยมีนี่ด้วยวะ ไม่ค่อยคุ้มเลยฮะ อันนี้ถือว่าใช้ได้มากเลยนะทุกคนอันนี้มันหาได้จาก อ๋ออันนี้หาได้จากอันนี้ อันไหนวะ อ๋ออันนี้นี่ใช่อันนี้ก็จะเป็นดาวเนาะทุกคนซึ่ง บอกเลยว่าโคตรยากอะอันเนี้ย บอกเลยว่ายากคักยากแน่ เนี่ยคือมันแบบมันจะมีเนี่ยไหมเขาเรียกว่าอะไรวะ RI บายอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเนี่ยพี่ได้ใช้หมดแล้ว ไอตัวเก่งๆได้ใช้หมดเรียบร้อยซึ่งก็น่าจิมแดงก็หาได้จากนี้ นี่เลยเนาะจิมสีแดง ก็หาไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แต่ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ มันก็เหนื่อยอะบอกเลย ถ้าสีขั้นสูงไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเรียกว่าสีขั้นสูงแล้วกันเนาะ เอาแล้วก็จะเป็นเติมเนาะประมาณ200ถึงจะได้ เนาะคนนี้มาซึ่งอันนี้ก็เติมและใครรวยก็เติมเอาแล้วกันเนาะ จะได้ของรางวัลพิเศษตามนี้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสีขั้นสูงอะไร ถ้าเราใครที่เติมในเดือนนี้เนี่ยก็จะได้นี่เนาะถือว่าแบบ การเติมก็68อ่ะ ก็68ก็ประมาณ100กว่าบาทอ่ะ เนี่ย300เฮียเอ้ย300เห็นแล้วคอสุดเลยสัส Free Fire ยังไม่ขนาดนี้เลย ซึ่งแต่มันก็คุ้มนะเติมครั้งเดียวคือแบบ ดูดิมันได้ของทุกอันเลยอะดู คือมันได้ของทุกอันเลยไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอัพได้เนาะอันนี้ก็ไปอัพเสื้อผ้าได้ ซึ่งมันก็คุ้มแบบมันได้แบบ2อย่างมั่ง1อย่างมั่ง ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ก็ของฟรีอีกอะ ของฟรีคือแบบกากแบกเลย เนี่ยก็จะมีนี่ด้วยเนาะ ซึ่งเก็บนี่ก็เก็บไม่ได้ยากมากเลยก็ แค่ไปทำภารกิจหรือ ทำเขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยทำอันนี้ก็ได้ หรือไอ้นี่ก็ได้เนาะก็มาดูตรงนี้ได้นะภารกิจเยอะแยะมากมาย ก็ใครทำเสร็จเนี่ยก็ได้1อัน1อันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเงินอันนี้ก็จะเป็นนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรวะที่อัพตัวละคร ก่อนนี้เนาะคือมันมีเยอะมากอะก็ไม่แค่100อันนี่ว่า ก็ถือว่าอันนี้จะเป็นชุด ของใครนี่แหละลืมแล้ว ของไอ้คนที่พี่ได้มาคนแรกอะคนที่ได้มาคนแรกก็คือคนนี้เนาะ นี่ไม่ใช่คนนี้ คนนี้เนาะจะได้มาคนแรก เป็นผู้ชายเนาะทุกคนนะก็จะมีเพศบอกด้วย สำหรับใครที่ได้ตัวนี้มาเนี่ยจะคิดว่าเป็นผู้หญิงนะทุกคน ดูก็คือแบบเป็นเกย์นั่นแหละ เป็นเกย์ อันนี้ก็เป็นอัพได้นะทุกคนถือว่า อัพเลเวลนั่นแหละ กะโหลกนี่ก็จะเป็นหัวสุดหรือแบบระดับ SS เนาะ น่าจะประมาณนั้น อาจจะเป็นจอมมารก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหายากหรือหาง่ายนะทุกคนเพราะมันเท่มากอะดูดิ สาวๆน่าจะชอบ เท่โคตร ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ ก็ส่วนแมวเนี่ยก็มันจะได้มา แล้วแต่เลเวลของทุกคนเนาะเลเวลสูงก็จะได้มาเรื่อยๆส่วนที่หน้ายืนก็สามารถเปลี่ยนได้นะทุกคนเนี่ย จะใช้ใครยืนก็ได้นะจะใช้น้องคนนี้ก็ได้ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเรากดเป็นตัวละครเนี่ยก็จะมีเสียงพูดด้วยเนาะ อะไรประมาณนั้นแหละทุกคน เขาไม่ได้จ่ายเกมนี้นะทุกคนแต่พี่อยากมาอัดเฉยๆโอเค อันนี้ก็จะเป็นระดับเนาะ สำหรับใครที่อยากเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็เล่นได้นะทุกคนจะเล่นในด่านนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแรงเนาะซึ่งแรงสูงสุดมันมีเยอะนะ แรงนี่ก็คือแรงสูงสุดอันนี้ไม่ใช่นะ เราจะพาไปดูแรงแต่ละแรง กดไหนวะเฮีย ก็นี่คือแรงทั้งหมดเนาะแล้วก็ของรางวัลที่ได้ จากแรงเนาะนี่เลย แรงทั้งหมดซึ่งแรงที่สูงสุดก็จะเป็นแรงนี้เนาะก็จะได้นี้มา ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแรงอะไรแต่มันโหดสุดอะแรงทอง จะได้นี้มา ซึ่งพี่น่าจะมีใครอยู่เนี่ยแหละ เหมือนว่าจะมีคนได้นะนี่ไงคนนี้ก็เป็นคนเล่น โคตรเก่งซึ่งพี่กบรู้จักเขาแต่เขาแอดมาก็เลยรับเนาะ สำหรับใครที่อยากเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็ด่านนี้เลย ด่านนี้เลยนะออฟไลน์ นี่เนาะก็จะเล่นกับเพื่อนได้อันนี้ก็เป็นหาห้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสร้างห้องนะจะสร้างห้องฟรีนะตรงเนี้ย จะสร้างห้องฟรีแล้วก็รอให้คนเข้ามาได้เนาะ ส่วนนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้หรือเชิญเพื่อน ใช่ป่าวะ ไม่รู้อะ น่าจะไม่ได้แล้วมั้งมารุมกัน นี่ก็จะเป็นระดับความยากนั่นเอง ความยากแต่ละตัวนั้นก็จะยากไม่เหมือนกันซึ่งอันนี้ก็รู้ว่ามันเล่นยังไงเนาะน่าจะพลังสูงๆของรางวัลก็ตามนี้เลย ใช่ก็จะได้อันนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ละวันเนาะว่าทุกคนจะได้อะไร จะมีแค่3ตัวเท่านั้นนะโอ้ยเหนื่อย อันนี้ก็จะเป็นระบบแบบเขาเรียกว่าอะไรวะโจมตีให้มันได้เยอะที่สุดอะไรประมาณนั้นอะ ซึ่งพี่อยู่ระดับอันเนี้ย 1,000 กว่า คือพี่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อ่ะเบื่อ มันไม่ค่อยมันอ่ะแล้วอย่างตัวมันก็อึดด้วยอ่ะ ขนาดเจ๊ไปสู้ยังแบบยัง โคตรอึดแล้วนะทุกคนอ้อ <sighs> ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมเนี้ยก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆ